ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Silent Hill นะฮะ เมืองหาผี The Short Message นะ ก็เป็น เกมฟรีเวอร์ชั่นที่ ลงบน PS5 นะฮะ มาให้เราได้ลอง Engine ของเขานะ ลองเข้าไปดูกันนะฮะ ว่ามันเป็นแนวไหนอะไรยังไงนะ เขาบอกว่ามันน่ากลัวเหรอ ลองดูแล้วกัน ป่ะ ลุยกันเลยดีกว่า
Seeking a connection with others is a sign of weakness.
การมองหาความสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ
It's running away.
มันคือการหลีกเลี่ยงปัญหา
The strongest animals don't form groups.
สัตว์ที่แข็งแกร่งไม่เคยอยู่รวมกันเป็นฝูง
They act alone
มันอยู่เพียงลำพัง
and need only themselves to survive.
มันอยู่เพื่อต้องการแค่ให้ตัวเองพวกอยู่รอด
Those who betray themselves
พวกที่ทรยศตัวเองเพื่อให้
to fit into a group
ได้เข้าร่วมกลุ่มนั้นก็ค่อนข้างเป็นพวกที่น่าสมเพช
are pathetic.
การใช้ชีวิตแบบนั้น
There's no beauty in living like that.
มันไม่สวยงามอะไรเลย
I want to be strong on my own,
ฉันเองก็อยากจะแข็งแกร่งด้วยตัวของฉันเอง
without a group.
ไม่ต้องอาศัยพวกพ้อง
If there were only someone
ก็หวังว่าจะมีแค่เพียงใครสักคนที่เข้าใจ
who would understand that to adult me.
สำหรับ การเติบโตของฉัน ว้าว ภาพสวยนะ นี่หน้าตาตัวเอกเราใช่ไหม
Maya.
มายา บี
But wasn't I just...
อะไรกันเนี่ย ก็ฉัน มีข้อความมานะฮะ จากมายานะ มายาบอกว่าฉันอยากให้เธอดูอะไรบางอย่าง มาหาฉันที่ The Villa หน่อยได้ไหม The Villa to the Villa แค่นี้เหรอ
Oh, yeah.
อ๋อใช่
Maya told me to come here.
มายาบอกให้ฉันมาหาเธอที่นี่นะ เล่นแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย แสงไฟจากโทรศัพท์นะฮะ วิ่งเร็วได้ปะ นี่คืออยู่ดีๆก็ถูกวาร์ปมานี่เลยใช่ไหม ป่ะฮะ Open the door อุ้ย No hope อันนี้คืออะไรเอ่ย
This model. Is it this building?
นี่คงเป็นโมเดลจำลองของตึกนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วเหรอ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้อะไรวะเนี่ย The plan to rebuild Castenstadt <laughs> เป็นภาพรวมนะฮะ ภาพรวมของ แผนการรีวิวก็คือการสร้าง Castenstadt ขึ้นมาใหม่นะฮะ Castenstadt เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานเป็นฐานที่มั่นและก็เขตแดนที่ เจริญรุ่งเรืองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้ที่มีอายุ ราวๆ 20 ปีได้เริ่มออกไป จากสถานที่นี้ จนทำให้เกิดความกังวลและ เกิดความกังวลขึ้นเหรอ คือผู้คนต่างอพยพย้ายออกไปกัน จุดมุ่งหมายในโครงการ ของ Castenstadt อะไรนี่ขึ้นมาใหม่ก็คือการสร้างขึ้นมาใหม่ฟื้นฟูให้รุ่งเรืองเหมือนในอดีตด้วยความช่วยเหลือจาก กลุ่มลงทุน ของประเทศจีน ต่อเลย โดยใช้ทีมที่ชื่อว่าRevital <laughs> เกี่ยวกับคำแบบ เสริมให้ มีชีวิตชีวาขึ้นอะไรประมาณนั้นนะทรัพย์สินที่ถูกทิ้งร้างจากบริษัทของญี่ปุ่นในปี 2008 แห่งนี้เป็นปัญหามานานแล้วแต่ด้วยการนำสิ่งเหล่านี้มาบูรณะใหม่ ก็เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของเราผ่าน Castenstadt ใหม่แห่งนี้ โอ้
Wow.
ว้าว
So this place didn't always suck.
แบบนี้ที่นี่ก็ไม่ได้แย่เสมอไป
My parents dreamed of this?
สินะ เนี่ยสินะที่พ่อแม่ฉันฝันถึงนะCastenstadt ใช่ป่าวะ อะไรอีกฮะเนี่ย โอ้กระดาษ เอกสาร แผนการ ที่จะบูรณะ Castenstadt ขึ้นมาใหม่เกิดความล้มเหลวครั้งใหญ่นะฮะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็ การลดดอกเบี้ยจากนักลงทุนต่างชาติ แผนการพัฒนาเมือง แบบ Jump Start ก็เลยล้มเหลวจากวิกฤตทางการเงินของโลกในปี 2008 ซึ่งส่งผลให้แผน ดังกล่าว ที่บริษัทนักลงทุน ต้องทบทวนดูใหม่นะ และในความพยายามครั้งที่สองก็ล้มเหลว เนื่องจากความแปรผันภายนอกที่เกิดการว่างงานมากขึ้น แม้สภาเมืองจะพยายามที่จะหาผู้เชี่ยวชาญมาหาแผนฟื้นฟูแต่ก็ยังไม่มีความ เป็นรูปธรรมที่ดีพอ สาธุ99
Everyone's losing their futures. That's all adults are. A slave to the system.
แล้ว ประตู ก็เปิด Open the door มีป่ะเอกสารก็เหมือนกับปูเรื่องใช่ไหมสถานที่แห่งนี้เรากดวิ่งเร็วยังไงก่อน โอ้ย
Where are you, Maya?
เธออยู่ไหนกันเนี่ยมายา checkpoint วะ อีหยังวะ โอ้
Oh, great.
เยี่ยมเลย
It's locked.
มันร็อกอะ อู้ พอดี ให้เอาตุ๊กตามาไว้ตรงนี้หนอ ไม่มีทางออก
I'm trapped. I've always been trapped.
ก็เหมือนว่าฉันจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเลยสินะตู้เย็น เปิดได้หมดเลยเว้ย อันนี้อะไรอีกฮะ อู้ กระดาษโน้ตอีกแล้ว28 กันยานะฮะ 2021 นะประกาศเชิญเข้าร่วม การประชุมและถึงผู้อยู่อาศัยในวิลล่าทุกท่านก็คือที่นี่เหรอ เราได้คำตอบจากคำถามมากมายของพวกท่านเกี่ยวกับการบริหารจัดการอาคารแห่งนี้และตอนนี้เราก็มีข่าวล่าสุด ที่จะแจ้งให้ทราบเราจึงอยากให้มีการประชุมเพื่อแจ้งอย่างเป็นทางการเราหวังว่าทุกท่านจะมาเข้าร่วมได้อย่างพร้อมเพรียงกัน โอเค ก็ติดประกาศ ตรงนี้ไปแล้วปะ บรรยากาศโอ้ เก่าจัดเลยนะฮะ ห้อง202ค่อนข้างจะเชื้อเชิญมากเลยเข้าไปดูไหม ไม่ค่อยชอบแนวนี้เลย
Maya?
มายา มายาเธออยู่ไหน โอ้เดี๋ยวนะ นี่เหรอภาพวาดอะไรสักอย่าง
Did Maya do this?
มายาเป็นคนวาดมันเหรอเนี่ย
CB.
CB
Cherry blossom.
Cherry Blossom
That's Maya's signature.
ใช่นั่นคือ
She's
นามแฝงของมายานะ
amazing.
เธอนี่มันสุดยอดจริง
The city's a blank canvas,
เมืองนี้เป็นเพียงผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า ที่กำลังร้องขอให้เราช่วย แต่งแต้มด้วยความหวังและก็ความฝันนะ
to paint it with our hopes and dreams. I want to show the hidden side of girls,
ฉันอยากจะ แสดงด้านที่ซ่อนเร้นของเด็กสาว
their impulses,
แรงดลใจและก็แรงกระตุ้นของพวกเขา
their urges. What are you hiding inside?
แล้วเธอล่ะซ่อนอะไรอยู่ข้างในงั้นเหรอ
Don't worry about what people think.
อย่าไปสนใจเลยว่าคนอื่นจะเป็นยังไงอ่ะจะว่ายังไงอ่ะ
Be proud.
จงภูมิใจในตัวเองเถอะนะ
<sighs> How could I ever be proud of myself?
ฉันจะ ภูมิใจในตัวเองได้ยังไงกัน แค่นี้เลยใช่ไหมโอ้ อันนี้อะไรฮะ มีเสียงเด็กข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน สำหรับศิลปินกราฟฟิตี้นะฮะสีสเปรย์และผนังก็คือสิ่งที่พวก เขาต้องการในเมืองแคสเทนแดด ใช่เปล่าวะ แคสเทนแดดแหละผนังที่ว่างเปล่าของอาคารอพาร์ตเมนต์เป็นเหมือนผืนผ้าใบสำหรับศิลปินทุกคนนะ โดยจะเห็นว่ามีภาพใหม่ๆปรากฏขึ้นทุกวัน คนดังแห่งโลกโซเชียลฉายา CB ก็เช่นกันด้วยความหลงใหลในดอกไม้ของเธอซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับชื่อของเธอ CB ที่แปลว่าดอกซากุระ cherry blossom งานศิลปะของ CB ยังครองใจหนุ่มสาวในวงกว้างดังนั้นเราจึงตัดสินใจติดต่อให้เธอมาพูดคุย ซึ่งเธอได้พูดว่า ทั้งหมดที่ฉันทำก็เพื่อแสดงความรู้สึกของเด็กสาวเหล่านี้จากภายใน ซึ่งไม่สามารถแสดงออกมาจากภายนอกได้ถ้ามีเธอคนไหนที่เกิดความเชื่อมโยงกับสาวๆในงาน ของฉันก็แสดงว่าเธอก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ซีบียังเสริมอีกว่าดอกไม้ที่เธอวาด บนตัวเด็กสาวมันบานสะพรั่งออกมาจากรอยแผลที่เธอแบกรับเอาไว้ ดอกไม้นั่นเป็นตัวแทน ของเด็กสาวในการเอาชนะความชอกช้ำในอดีตหรืออย่างน้อยก็คิดว่าจะทำแบบนั้นนะ จบ
Everyone can see how talented she is.
ทุกคนต่างก็เห็นว่าเธอมีความสามารถแค่ ไหน
I couldn't be more different.
ไม่ได้ใกล้เคียงกับฉันเลยสักนิด ไปดูเสียงเด็กร้องกันดีกว่า อุ้ย เกลียดอะ เมื่อกี้เนี่ยหัวตุ๊กตามันบุดลงไปอะ เต้ เฮ้ย
Who's there?
เดี๋ยว นั่นใครน่ะ มีข้อความมา เดี๋ยวนะขอโทษที ที่ตอบช้าฉันเผลอหลับไปอ่ะ ช่างเถอะแล้วเธอเป็นไงบ้าง ตอนนี้ได้พักก็ดีขึ้นเยอะเลยอะฉันไม่ได้ตั้งใจให้เธอกังวลอะไรหรอกนะ ไม่ต้องซีเรียสเธอดีขึ้นก็โอเคแล้ว ก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเพลียนิดหน่อยนะแต่เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้นนะไม่ต้องห่วง แค่นี้เลยเหรอ
That's a relief.
ค่อยโล่งใจหน่อย ไปไหนวะเนี่ย วิ อ๋อเราออกมาจากห้องนี้ โอเคเราต้องตรงไปนู่นแหละ อะไรวะเนี่ย
What's with this place?
ห้องนี้มันอะไรกันเนี่ย
Why all the sticky notes?
มันมีแต่กระดาษโน้ตเต็มไปหมดเลย
Loser!
ขี้แพ้ งี่เง่าไอ้คนโกหก บ้า ขี้แง ไอ้น่าเกลียดฉันเกลียดแก ไอ้โง่ไปไกลๆ
She never said anything nice.
ดูท่าเธอคงจะไม่ได้โลกสวยเท่าไหร่ใช่นะ โอ้ อุ้ย ตื่นตาตื่นใจกระดาษอีกแล้วฮะ อะไรอ่ะการทอดทิ้งแล้วก็ ทารุณกรรมเด็กในเมืองแคสเทนสแดดนะฮะ จากการสำรวจจากทางสถิติอัตราการล่วงละเมิด เด็กๆในแคสเทนสแดดในปีที่แล้วเกือบ2 เท่าของอัตราเฉลี่ย ของประเทศต่างๆที่พัฒนาแล้วในยุโรปนะ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุจากความยากจน จากการถดถอยของเศรษฐกิจเมื่อเร็วๆนี้ หมดละ
<sighs> My mom loved me.
แม่ฉันก็รักฉันใช่ไหม บ่นอะไรวะ ไม่มีใครนอนอยู่ใช่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย
Antidepressants. I've taken enough medication.
อายาแก้ โรคซึมเศร้าอ่ะฉันว่าฉันพอแล้วกับยาแบบเนี้ยนะ แสดงว่าตัวละครที่เราเล่นก็เป็นโรคซึมเศร้านะฮะ เกมค่อนข้างจะแนวแบบ psychology เลย อุ้ย โอ้ห้องน้ำสกปรกจัดเลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
This is all
ทั้งหมดเป็นความผิดของแก
bad things happen.
สิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เพราะแก
I'm sorry.
อ๋อ เสียใจ
I'm sorry.
เสียใจจริง กรีดข้อมือเหรอมือแปลกๆเหรอวะ
Mom.
แม่ แค่นี้เลย คืออะไรไม่รู้นะ ออกดีกว่า โอ้ยมันมืดเฉยแล้วเว้ยเฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมห้องน้ำที่เต็มไปด้วย แมงหวี่แมงวันและแมงสาบ ตัวดำเมื่อมเลยนะ เฮ้ยอะ มา ชอบ texture แมงสาบนะ <laughs> feel เกมสมัยนี้นี่บอกเลยว่า ทำดีดี อุ๊ ข้อความเข้าวะ อ๋อเป็นไงบ้างอานิต้าเธอเป็นไงบ้าง ทำไมเหรออะไร ก็ดูเธอไม่ค่อยเหมือนทุกวันเลยอะ ฉันสบายดีนะ เออ ก็รู้อยู่ว่ายังไงก็ฉันก็ยังห่วงอะนะ อ๋อฉันกินยาเรียบร้อยแล้ว กินยาก็ดีแล้วแต่ต้องบำบัดด้วยนะ ต้องบอกเลยว่า มันไม่ช่วยอะไรเลยนะ การที่ไปพูดคุยกับ พวกเขาอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น เพื่อนในห้องของเราบางคนก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะ เธอไม่ควรที่จะต้องแบกรับอะไรทุกอย่างคนเดียวหรอก ฉันรู้อยู่แล้วล่ะถ้าฉันต้องการอะไร ฉันก็เดี๋ยวฉันจะบอกแล้วกัน พวกเขารู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะทุกคนนั่นแหละ คืออะไรยังไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลย มาดูมันลมมันลมมันลม อาจจะต้องกลับออกไปนะฮะ
Maya?
มายา อะไรวะน่ะ ไปไหนก่อน อะไรมันวิ่งตามมาวะน่ะดูดิ เว้อเว้อ เดี๋ยวดิ ไปไหนวะ
What's going on?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย รอดยัง
Am I safe? Where did it even go?
ฉันรอดแล้ว เหรอมันไปไหนแล้ว
What the fuck was that thing?
แล้วมันเป็นตัวบ้าอะไรกัน หัวอย่างฟูเลย ข้อความมาอีก เธอมาถึงแล้วเหรอ ฉันอยู่ที่สตูดิโอนะ มายา ที่นี่มันมีตัวประหลาดอยู่ที่นี่ด้วย เธอไม่เป็นไรนะ แค่นี้เลย <laughs> เอาไปดูใหม่เลยปะ
That thing might still be here.
เอกสารอีกแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าตัวตายเหรอ การฆ่าตัวตายของ วัยรุ่นยังคงดำเนินต่อไปในอาคารที่น่ารังเกียจ แห่งนี้นะฮะ อพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งหนึ่งในเมืองแคสเทนแซดขึ้นชื่อเรื่องการฆ่าตัวตายนะโดยมีเด็กสาววัยรุ่น กระโดดลงมาจากหลังคาทุกๆปีเลย คงอาจจะเป็นเพราะอาคารหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานตั้งแต่บริษัทผู้รับผิดชอบล้มละลาย ก็เลยทำให้ เข้าถึงได้ง่ายนะ จนเป็นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากตลอดเวลา ก็คนในท้องถิ่นก็เป็นกังวลนะฮะ อีกทั้งก็ยังมีพวกศิลปิน กราฟฟิตี้อะไรพวกเนี้ยก็ยังเข้ามาใช้งานอาคารแห่งนี้ ด้วยเช่นกัน ประมาณนั้นนะ โอเค
Please, not Maya too. She has been acting weird lately.
ยันอะไรวะเนี่ย เจอรูปวาดอีกแล้วนะฮะ อ่ะดูสิ
Cherry blossoms bloom
ดอกซากุระบานสะพรั่งในอุ้งมือของ
within the grasp of death.
ความตาย
With most flowers, rot sets in,
ในขณะที่ดอกไม้ ส่วนใหญ่เน่าเปื่อย
then they fall.
ร่วงโรย
That's the price of new life.
นั่นคือราคาของชีวิตใหม่
Not cherry blossoms, though.
แต่ว่ามันไม่ใช่ดอกซากุระหรอกนะ
They bloom beautiful,
เพราะมันบานสะพรั่งอย่างสวยงาม
they fall beautiful.
แล้วก็ร่วงโรยอย่างงดงาม
That's how I want my life to be.
ฉัน อยากจะ ให้ชีวิตฉันเป็นแบบนั้น
Why is she not replying?
ทำไมเธอไม่ตอบสักทีเนี่ย
Come on!
ไม่เอานะ
I have to find her.
ฉันต้องตามหาเธอ โอ้โห ไม่ใช่บ้านนี้วะ ไปตามหาเธอที่ไหนอะ อย่าบอกนะต้องกลับไปทางนู้นอะ ไม่ใช่ โอ้กลับทางเก่าจริงด้วยฮะ อาจารย์เอ เมื่อกี้คือเราวิ่งมาแบบมั่วเลย
That monster.
ไอตัวประหลาดนั่นน่าจะไปแล้ว
It's gone,
ใช่ไหมล่ะ
right? Where is the studio?
แล้ว สตูดิโอนั่นอยู่ที่ไหน